ค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะครูนีจะพานักเรียนไปเรียนภาษาไทยในเรื่องของอักษรนำนะคะ แต่วันนี้ครูนีมีเพลงนะคะ สนุกๆมาให้เด็กๆลองฝึกร้องกันด้วยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับอักษรนำนะคะ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปร้องเพลงอักษรนำแล้วก็ไปแดนซ์กับครูนีกันเลยนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำอักษรนำคำอักษรนำมีสองอย่างมีสองอย่างคือหอนำและอนำคือหอนำและอนำอนำยออนำยอยาอยู่ย่างยายาอยู่ย่างยาคืออนำคืออนำมีสีคำจำให้ดีมีสีคำจำให้ดีคืออนำคืออนำต่อไปหอนำต่อไปหอนำมีหลากหลายมีหลากหลายฉันมีมาละไม้มอฉันมีมาละไม้มอเป็นหอนำจำให้ดีคำอักษรนำคำอักษรนำมีสองอย่างมีสองอย่างคือหอนำและอนำคือหอนำและอนำอนำยออนำยอยาอยู่ย่างยายาอยู่ย่างยา คืออนำคืออนำมีสิ่งคำจำให้ดีมีสิ่งคำจำให้ดีคืออนำคืออนำต่อไปหอนำต่อไปหอนำมีหลากหลายมีหลากหลายฉันมีมาละไม้มอฉันมีมาละไม้มอคือหอนำจำให้ดี